จะทำหมูแดดเดียวไว้ให้น้องกัปตัน ชิ้นเล็กๆ เอาไว้ทอดห่อข้าวไปโรงเรียน เราจะทำหมูแดดเดียวกัน ทำชิ้นเล็กๆ เขาไม่ชอบชิ้นใหญ่ เขาชอบชิ้นเล็กๆ เวลาทอดให้กรอบๆ หมูแดดเดียว จ้าหมู เดี๋ยวเรามาหมักกัน จะหมักด้วยผงปรุงรสกับซีอิ๊วขาว แค่นั้นเด้อพี่น้อง น้องกัปตันบอกว่า แม่หมักแม่อร่อยเท่ายายหมัก ยายทำอร่อยกว่า เพราะยายใส่เกลือเค็มด้วย เขา ชอบกินเค็มๆ แต่คุณแม่ไม่ให้กินเค็มมาก ก็เลยไม่หมักเค็ม แต่ถ้าคุณยายหมักก็ถูกใจมาก น้องกัปตันบอก หมักแค่นี้ค่ะ ผงปรุงรสกับซีอิ๊วขาว แค่นี้ก็ไปตากแดด ไม่รู้แดดจะได้ จะมีแดดดีขนาดไหน เป็นอากาศครึ้มๆยังไงไม่รู้ ได้หมูแดดเดียวหรือจะได้หมูหมักเฉยๆก็ไม่รู้จ้า เดี๋ยวไปดูกัน ตากหมูตากหมู ตากหมูแดดเดียวให้กัปตัน ตากใส่ถาดผ้าขาวน้อย ตากตากหมูแดดเดียวไว้ทอดใส่ห่อข้าวไปโรงเรียน เพราะว่าบางวันก็จะเป็นกับข้าวที่เขาไม่ชอบกินที่โรงเรียน บางวันบางเมนูบางวันก็จะชอบ ก็ไม่ห่อ ครูเขาให้ตารางอาหารกลางวันมาแล้วหนึ่งเป็นทุกทุกอาทิตย์ เราก็จะดูว่าวันไหนเขากินอาหารโรงเรียนได้ วันไหนเขาไม่ชอบกินเราก็จะห่อเพิ่มไปค่ะ มาใส่มุ้งตาก ป้องกันแมลงวันอีกทีนึง หมูแดดเดียวหมูแดดเดียวไม่รู้จะได้กี่แดดจ้า จ้า หมูแดดเดียว หมูว่าพอแดด เก็บหนีฝนจนว่าได้ซ้ำนี่ละจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆหมูแดดเดียวได้แล้ว อาจจะเป็นหมูไม่พอแดด เพราะว่าฝนมันตก